อาหารศัพท์ญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
こんばんは皆さんสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอาหารศัพท์ญี่ปุ่นกับช่องจิตใจที่ร้อนรน Ichiki Aseru กันต่อเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้เราเข้าสู่ใน อี พี ที่สิบกันในหัวข้อของประโยคบอกเล่าคำสรรพนาม แล้วก็คำช่วยเบื้องต้น อ่ะถ้าสังเกตจะเห็นว่าผมมีการเปลี่ยนลำดับของหัวข้อนิดนึงนะ คือพอดีว่าพอผมลองทำวิดีโอทำพวกเนื้อหาออกมาดูอ่ะ เออ ผมจะผมได้ว่าคำสรรพนามมันควรจะมาก่อนคำช่วย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เริ่มต้นเลยละกันนะ เริ่มจากประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าก็คือเป็นประโยคที่เราใช้ในการสื่อสารพูดคุยกันเนาะ อ่ะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นนะครับ เขาจะมีการแบ่งประโยคออกเป็นสามประเภท หลักๆกันก่อนก็คือเป็นประโยคคำนาม ประโยคคำคุณศัพท์ แล้วก็ประโยคกริยา ซึ่งเอาจริงๆทั้งสามประโยคก็จะได้ใช้คล้ายๆกันแหละ แต่ว่าเดี๋ยวแยกกันยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันในทีหลัง อันนี้ผมบอกคร่าวๆไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของประโยคนะครับผมจะมีการแบ่งส่วนของญี่ปุ่นนะ จะแบ่งแบ่งประโยคเป็นส่วนของหัวเรื่องกับส่วนของภาคแสดงนะฮะ แล้วก็ในภาคแสดงเนี่ยในบางครั้งมันจะต้องมีเรื่องของกริยาแล้วก็กรรมด้วยใช่ไหมเหมือนภาษาไทยนะครับผม ภาคแสดงก็จะมีเรื่องของประธานกับคำช่วยต่างๆนานา ความจริงหัวเรื่องด้วยแหละ ก็จะมีเรื่องประธานกับคำช่วยอีก ดังนั้นก่อนอื่นเราจะต้องไปดูเรื่องของประธานกันก่อน ซึ่งประธานมันก็จะอยู่ในกลุ่มของคำสรรพนามนั่นเอง บอกให้เลยว่าคำสรรพนามในภาษาญี่ปุ่นก็มีเยอะเหมือนของภาษาไทยเนาะภาษาไทยเยอะกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละคำทีละกลุ่มคำนะฮะ เริ่มต้นจากกลุ่มแรกคือกลุ่มที่แปลว่าตัวเราหรือฉันนะครับผม ภาษาญี่ปุ่นมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกครับ วาตาชิ อันนี้เป็นคำที่พื้นฐานมากเลยวาตาชิ แปลว่าฉัน หรือผม ใช้ได้กับทุกคนเลย ผมดิฉันเนี่ยใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงทุกเพศทุกวัยทุกอายุชั่วชั่วคราวเลย แต่มีคำที่สุภาพ และเป็นทางการมากกว่าคำว่าวาตาชิก็คือ วาตาคุชิ ซึ่งสังเกตเห็นนะครับว่าตัวคันจิดันเขียนเหมือนกันด้วย ดังนั้น อันเนี้ยอ่านแบบไหนก็พยายามจับให้จับให้มันตรงกับช่วงเวลาที่ใช้นะครับผม วาตาคุชิ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือข้าพเจ้ากับผมดิฉัน มันจะมีความสุภาพมากกว่าวาตาชิธรรมดา ก็ใช้เป็นทางการอะไรเงี้ย โอเค ยังไม่หมดครับผม คำรองลงมา คำว่าฉันในแบบของผู้ชายจะใช้คำว่าโบคุ ซึ่งโบคุเอาจริงๆหลายๆคนที่แบบดูการ์ตูนญี่ปุ่นจะได้คำอิงคำเนี้ยบ่อย โบคุแปลว่าเราอะเออแปลว่าผมอะผม คือเป็นการพูดถึงตัวเองเนาะ อ่ะ ไหนมีคำต่อไป คำต่อไปสำหรับผู้หญิงนะครับผม อาตาชิ คล้ายๆว่าตาชิเนาะแต่ว่าเปลี่ยนจากวาเป็นอะอาตาชิ หมายถึงฉันในกลุ่มผู้หญิง นะครับ อันนี้จะใช้กับผู้หญิง อ่ะคำต่อไป อันนี้เป็นคำที่ ไม่เป็นทางการเลย เรียกว่าเป็นคำที่พูดกับเพื่อนเลยอะโอเร ถ้าเปรียบเป็นคำไทยก็คือกูอะ มันมันเชิงเชิงว่าแบบกลุ่มนักเลงอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เอาเป็นว่าก็เรียนรู้เอาไว้เนาะจะได้แบบไม่เสียหายนะครับ โอเคคำต่อไปในกลุ่มสรรพนามจะเป็นกลุ่มของคนที่เราคุยด้วย ที่แปลว่าคุณ หมายถึงคน อ่า ถ้าเรียกก็คือเป็นสรรพนามบุรุษที่สองเนาะ ก็คือคนที่เราสื่อสารด้วยกันนะครับผม ซึ่งก็มีหลายระดับเหมือนกันนะ อ่ะ เริ่มต้นครับผม คำแรกนี้สุภาพมากๆเลย โอตาคุ เติมสมะด้วยก็ได้ ไม่เติมก็ได้นะครับผม โอตาคุสมะ แปลว่าท่าน อันนี้คือแบบให้เกียรติอย่างดีเลย โอตาคุสมะ ท่านครับ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คำต่อมาอันนี้ก็จะ ลองมานิดนึง แต่ก็อยู่ในระดับใกล้ๆกับโอตาคุ แต่เป็นคำว่าโซชิระ โซชิระซามะ แปลว่าท่านเช่นเดียวกันนะครับ ผมคล้ายๆกับโอตาคุสมะ ความหมายเดียวกัน ลองลงมาอันนี้จะเป็นคำปกติที่เรา เคยได้ยินกันบ่อยๆเลย อานาตะ อานาตะ แปลว่าคุณ อันนี้คือคำที่เราใช้กันแบบปกติพื้นฐานมาตรฐานเลยนะฮะ คำต่อมาอันนี้ก็จะอยู่ระดับเดียวกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าก็จะ แบบเหมือนกับ เป็นกันเองมากขึ้น คิมิ ก็แปลว่าคุณ อาจจะแบบ เธอเธอ นายนาย อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะแบบ สุภาพลงมาลงลงลงมาหน่อย ก็ไม่ถึงขั้นสุภาพที่สุดเนาะ แต่ก็สุภาพอยู่แหละ อ่ะ มีระดับไหนอีก ระดับ อันนี้ อันนี้ระดับเพื่อนแล้วล่ะ โอไม่ แปลว่า มึง หรือแก อ่า เป็นคำที่แบบเพื่อนคุยกันเนาะ แบบอาจจะแบบว่า โอไม่ โอไม่ว่า เฮ้ย มึง อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะแบบไม่เป็นทางการเนาะ อ่า อันนี้ก็ไม่เป็นทางการเหมือนกัน อันตะ อันตะนี้ก็ความหมายเดียวกันกับโอมาเอะเลย แต่ว่ามึงหรือแกก็ได้นะครับผม โอเค เอาจริงๆไม่ ไม่ตามความรู้สึกอะไม่อยากเอาคำที่มันไม่สุภาพมาใช้เนาะ มัน มันไม่ใช่ว่าไม่สุภาพนะ แต่มันเป็นคำที่แบบ ระดับเพื่อนเชิงนักเลงอะ อ่ะ มัน มันระดับต่ำไปนิดนึง แต่ความรู้สึกของผมนะ ผมไม่อยากเอามาใช้เท่าไหร่ แต่ก็รู้ รู้ รู้ รู้เอาไว้เผื่อว่าได้ยินหรือคุณคุณศัพท์กันบ้างเนาะ โอเค ต่อไปคำนี้จะหมายจะแปลว่าคุณเหมือนกัน แต่จะหมายถึงบุคคลที่ไม่ได้คุยด้วย ก็คือเราอาจจะพูดถึงคนคนอื่นอย่างเงี้ย อ่า ก็คือเราแบบ อ่า สมมติเราคุยกับเพื่อน แล้วเราพูดถึงอีกคนหนึ่ง อันนี้คือกลุ่มบุคคลที่สาม หรือเรียกว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่สามก็ได้นะครับผม มา เรามาดูกันดีกว่าว่าคำเหล่านี้จะใช้อะไรบ้าง คำแรก ถ้าเราพูดถึงเขาคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ด้วยในที่ที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะใช้คำว่าคาเระ คาเระแปลว่าเขาใช้กับผู้ชาย ย้ำว่าใช้กับผู้ชายนะ เพราะถ้าใช้กับผู้หญิงจะใช้คำหนึ่งคือคำว่าคาโนโจ นะครับสองคำนี้แปลว่าอาหมายถึงบุคคลที่เราพูดถึงนั่นแหละ แต่ว่าต่างกันที่เพศนะ คาเระคือของผู้ชาย คาโนโจคือผู้หญิงนะครับคำต่อไปคำนี้ไม่ระบุเพศ อาโนฮิโตะ อาโนะในความเป็นจริงแล้วอาโนะแปลว่าคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ คนนั้นเลย หรือความจริงอาโนะคือนั่นแหละ อ่านั่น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 ส่วนฮิโตะคือแปลว่าคน ดังนั้นอาโนะฮิโตะก็คือคนนั้นน่ะอ่ะอ่าถ้าแปลความกันอย่างนี้ก็คือตรงๆเลยอาโนะฮิโตะก็คือคนคนนั้นนั่นแหละนะครับผมก็ครบเรียบร้อยทีนี้ในคำสรรพนามบางคำเนี่ยไอ้คำที่เราพูดถึงมาคือคำที่แบบใช้สำหรับคนคนเดียว มันจะมีกลุ่มบุคคลอยู่ด้วยนะครับผมก็คือในกรณีที่ในกลุ่มนั้นน่ะที่เราพูดถึงอ่ะไม่ได้มีหนึ่งคนแต่มีมากกว่าหนึ่งเราจะเรียกว่าเป็นสรรพนามพหุพจน์ ก็คือคำที่มากกว่าหมายถึงสรรพนามที่มากกว่าหนึ่งคนนะครับผมก็จะใช้การเปลี่ยนรูปจากปกตินิดนึง โดยเราจะเติมตัวทาชิต่อท้ายเพื่อแสดงความเป็นพหุพจน์ ก็คือถ้าปกติคำปกติเป็นยังไง เติมทาชิไปคือหลายคนทันที อย่างเช่นวาตาชิก็คือเรา แต่ถ้าเราเติมเป็นวาตาชิทาชินะครับผมคือเติมทาชิเข้าไปจะหมายถึงพวกเราหลายๆคนก็คือเป็นกลุ่มพวกเราอ่ะก็คือเป็นพวกเลยเนาะจะหมายถึงหลายๆคนอย่างนี้อ่าหรือคาโนโจคาโนโจเป็นกลุ่มของผู้หญิงที่เราพูดถึงไม่ได้อยู่กับเราตอนเนี้ยแต่ถ้าเราเติมเป็นคาโนโจทาชิจะหมายถึงพวกพวกผู้หญิงคนนั้นพวกผู้หญิงกลุ่มนั้นนะอ่ะมันมีหลายคนนะครับผมซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวทาชิก็คือจะใช้ในการเติมได้เกือบทุกคำแต่ว่ามันจะมีอยู่บางตัวที่เติมไม่ได้ครับ อย่างเช่นคำต่อไปนี้คำว่าอานาตะกับคำว่าคาเรอ่าหมายถึงคุณหรือเขา คุณก็คือคนที่เราคุยด้วยแหละบางทีอาจจะบอกว่าเออพวกพวกเธอน่ะ อะไรอย่างนี้ หรือพวกเขานะครับผมที่เราพวกผู้ชายที่เราที่ไม่ได้อยู่กับเราตอนเนี้ยถ้าเราจะทำให้มันเป็นสรรพนามพหุคูณเราจะแปลงเป็นอย่างนี้ครับผมถ้าเป็นผู้หญิงจะใช้เป็นคำว่าอานาตะกะตะอานาตะกะตะหมายถึงพวกคุณ ส่วนผู้ชายที่เป็นพวกเขา เราจะเติมตัวระเข้าไปจากคาเรจะกลายเป็นคาเรระนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการแปลงให้เป็นคำสรรพนามพหุคูณนั่นเอง อ่ะโอเคไปกันต่อนะครับผมเข้าสู่เรื่องเนื้อหาสุดท้ายก็คือคำช่วย อ่า อ่าสำหรับคำช่วยในภาษาญี่ปุ่น ถามว่าทำไมถึงต้องมีด้วย อันนี้เดี๋ยวบอกกันก่อนนะว่าโดยปกติแล้วภาษาญี่ปุ่นเนี่ยในการพูดถึงประธานจะมีคำช่วยอยู่เสมอ เพื่อเป็นการบอกว่าประธานนั้นน่ะ หรือหัวเรื่องนั้นน่ะอ่าทำหน้าที่อะไรอยู่ ซึ่งในวันนี้ผมจะพูดถึงสามตัวก่อน ตัวแรกก็คือตัววะ อ่าใช่ ความจริงมันคือตัวฮะครับ แต่ว่าเมื่อเป็นคำช่วยตัวนี้อ่านว่าตัววะทันทีจำไว้เลยนะ อันนี้จำไว้เลยนะ เป็นการเน้นเลยนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวกะ ตัวกะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นคำช่วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือตัวโอ ตัวนี้ปกติจะอ่านว่าตัวโวแต่เมื่อเป็นคำช่วยจะอ่านว่าตัวโอนะครับผมอ่าเริ่มต้นจากตัววะที่เราจะพูดถึงกันก่อน ตัววะนะครับผมจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าสิ่งที่กำลังพูดถึงอ่ะเป็นหัวเรื่องเลยก็คือตัวนี้เป็นประธานของประโยคถัดไป นะให้รู้ไว้เลยนะครับผมโดยรูปแบบการเขียนก็คือจะเป็นอย่างนี้ หัวเรื่องบวกกับวะจบ หัวเรื่องคืออะไรเติมบะเข้าไปก็นั่นแหละเป็นหัวเรื่องทันที นะครับผมตัวต่อมาตัวกะ ตัวกะอันนี้จะคล้ายๆกับตัววะครับผมแต่ว่าจะใช้กับประโยคกริยาได้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันว่าประโยคกริยามันจะเป็นยังไงเนาะ กับ อ่าแล้วก็มันจะเขียนด้วยรูปแบบนี้ก็คือเป็นหัวเรื่องบวกกะคล้ายๆกับหัวเรื่องบวกวะเมื่อกี้แหละอ่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือตัวโอ ตัวโออันนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าสิ่งที่กำลังพูดถึงอ่ะ ถูกกระทำ ถ้าพูดภาษาไทยก็คือมันเป็นกรรมเรียกว่าง่ายๆก็คือมันโดนทำอะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบกันนะครับผมอ่ะรูปแบบของการเขียนตัวนี้ก็คือกรรมแล้วก็บวกด้วยตัวโวนั่นเอง นะฮะ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของประโยคกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมมีคำศัพท์จะให้อีกสองตัว ก็คือตัวนี้ เดสึ เดสึเนี่ยมันเป็นคำลงท้ายประโยคบอกเล่าเพื่อทำให้ประโยคนั้นอะ เป็นประโยคสุภาพ ปกติพูดเป็นไงไม่รู้แต่ลงท้ายด้วยเดสึปุ๊บสุภาพทันทีเลยแค่นั้นแหละง่ายๆเลย <laughs> แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าตอนแรกด่ากันมาแทบตายแล้วมาลงด้วยเดสึมันจะสุภาพหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เคยลองรู้แต่ว่าถ้าลองท้ายด้วยเดสึจะเป็นคำสุภาพนะครับผมรูปแบบก็คือจะเป็นประโยคบอกเล่าเติมด้วยเดส ประโยคบอกเล่านี่คือประโยคบอกเล่าทั้งหมดเลยนะ อ่าเติมด้วยเดสปุ๊บเป็นประโยคบอกเล่าที่สุภาพทันทีความจริงมันอ่านว่าเดสแต่เราจะอ่านแบบเร็วๆได้ก็คือก็จะกลายเป็นเดส นะฮะอันนี้บอกกันก่อนแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือมัส หรือมัสสึมัสสึครับก็จะเหมือนก็จะเป็นการผันคำกริยาให้เป็นกริยาสุภาพ นะ ก็มันมันกับเดสึแหละแต่ว่ามันใช้กับประโยคกริยา ส่วนเดสึจะเป็นประโยคพวกประโยคธรรมดาประโยคคุณศัพท์ประโยคคำนามอะไรอย่างเงี้ยรูปแบบก็คือเป็นกริยาที่ผันแล้วนะบอกกันก่อนจะเป็นกริยาที่ผันแล้วแล้วเติมด้วยมัสสึนะ แต่ตอนนี้ประโยคที่อากริยาที่ผันแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราจำเอาไปก่อนแล้วกันเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะพูดถึงแน่นอนไอ้เรื่องกริยาที่ผันแล้วเนี่ยอ่ะโอเคมาถึงเรื่องประโยคของบอกเล่ากันอีกทีนึงนะครับผมซึ่งทวนกันก่อนเมื่อกี้เราบอกเราบอกไปว่าประโยคมันจะมีอยู่สามรูปแบบใช่ไหมประโยคคำนามประโยคคำคุณศัพท์ประโยคกริยา ซึ่งถ้าเรามองเป็นภาพรวมก็คือประโยคคำนามเนี่ยจะเขียนในรูปแบบนี้หัวเรื่องบวกวะบวกคำนามบวกเดส นะครับก็จะเป็นรูปประมาณนี้ถ้าเป็นประโยคคุณศัพท์ก็คล้ายๆกันก็คือหัวเรื่องบวกวะบวกคำคุณศัพท์บวกเดส แล้วก็ประโยคกริยานะครับผมก็ จะใช้เป็น อ่าหัวเรื่องบวกวะหรือกะก็ได้ แล้วก็บวกด้วยกริยา แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า ます นะครับผมคำกริยา จะใช้เป็นตัว ます นะ ます ไม่ได้ใช้เป็น です เหมือนคำนามหรือคำคุณศัพท์อะครับโอเคไหมแล้วก็เราสามารถใช้เป็นตัววะหรือตัวกะก็ได้ ใช้เป็นตัววะเหมือนรูปอื่นเป็นปกติ ก็รู้เป็นประโยคบอกเล่า ถ้าใช้เป็นตัวกะ ก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นประโยคกริยานะครับ ผมก็จะเป็นวิธีการจำที่ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเค เรามาดูวิธีการสร้างประโยคกันนะครับผมผมจะยกตัวอย่างประโยคมาให้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างด้วยกัน ประโยคแรกครับผม ฉันกินข้าว อ่ะ ซึ่งในประโยคนี้ฉันกินข้าวถ้ากันจริง ๆ เรารู้แค่คำว่าฉัน ดังนั้นผมต้องให้ keyword สองคำอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวบอกกันก่อนว่าคำว่าฉันกินข้าวถ้าเราแบ่งประโยคก็คือเป็นฉัน กินข้าว หรือฉันบวกกับข้าวถูกกิน อ่ะก็คือฉันเนี่ยเป็น เป็นหัวเรื่อง ก็คือหมายถึงเราเนี่ย ส่วนข้าวถูกกินคือมันเกิดการแสดงขึ้นว่าข้าวเนี่ยกำลังถูกกิน จากใครอ่ะก็จากเรา โอเคปะ ทีนี้ keyword ที่ผมจะให้ดูก็คือสองคำนี้ ご飯 แปลว่าข้าว และ 食べます แปลว่ากิน ซึ่งเป็นกริยาที่ ผ่านเรียบร้อยแล้ว เติม ます ให้แล้วด้วยนะครับผม อ่ะ ซึ่งเวลาเราแต่ง 私 อาฉัน 私は ใช่ไหมเพราะว่าเป็นหัวเรื่อง ส่วนข้าวถูกกิน การถูกอาข้าวเป็นกรรม ดังนั้นข้าวจะต้องเติมโวก็จะเป็น ご飯を แล้วก็กินก็คือ 食べます ดังนั้น ฉันกินข้าวก็จะได้ประโยคว่า 私はご飯を食べます อย่างนี้นี่เองง่ายๆเลยนะครับผมง่ายๆเลยจริงๆอ่ะประโยคต่อไป เขาตัวใหญ่ เขาตัวใหญ่ เริ่มต้นเราแบ่งประโยคกันก่อน เขาตัวใหญ่แบ่งประโยคได้เป็นเขากับตัวใหญ่ เขาก็คือเป็นเป็นหัวเรื่องใช่ไหมเราพูดถึงเขา ตัวใหญ่มันคือคำคุณศัพท์ที่หมายถึงความใหญ่ ดังนั้นมันจะเป็นประโยคคุณศัพท์ถูกต้องไหม ซึ่ง ผมให้ keyword หนึ่งคำก็คือคำว่า 大きい แปลว่าใหญ่ นะฮะ ซึ่งเขาก็คือเป็นประธานเราก็จะเป็น 彼 เป็นประธานเติมวะไปเป็น 彼は ส่วนตัวใหญ่ก็ 大きい แล้วก็เราทำให้มันสุภาพนิดนึงก็คือเติมคำว่า です เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็คือ 彼は ใหญ่ก็คือ 大きい เติมความสุภาพเติม です เข้าไปก็จะเป็น 彼は大きいです จบ แค่นี้เองนะครับผมง่ายไหมล่ะ อีกหนึ่งประโยคซะหน่อย อ่า พวกเธอเป็นนักเรียน พวกเธอ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มบุคคลใช่ไหม ดังนั้นจากเธอปกติเธอจะใช้เป็นคำว่า 彼女 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบ่งประโยคกันก่อน ประโยคนี้คือพวกเธอเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นนักเรียน อ่ะ นักเรียน ไม่ใช่คำคุณศัพท์ใช่ไหมแต่ว่านักเรียนเป็นคำนาม ดังนั้นมันคือประโยคคำนามแบบปกตินะครับผมก็จะเป็น อ่ามันก็จะเป็นรูปแบบของ หัวเรื่องบวกวะบวกคำนามบวก des ถูกต้องไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมให้คำ keyword กันก่อนก็คือคำว่ากักเซกักคุเซแปลว่านักเรียน นะครับถ้าเราเอาเรียงกันง่ายๆเลยพวกเธอพวกเธอก็คือเป็นกลุ่มของผู้หญิง ก็จะเป็นคาโนโจทาชิ เป็นหัวเรื่องเติมวะก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวขึ้นเลยก็จะเป็นคาโนโจทาชิวะ กลุ่มพวกเธอนั่นแหละอ่าเป็นอะไรอ่ะ นักเรียนใช่ไหมก็คือกักเซ เติมความสุภาพเติมเดส ก็จะเป็นคาโนโจทาชิวะกักเซเดส จบเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการเขียนประโยคกันดูนะครับผมประโยคแรก ฉันซื้อหนังสือ ฉันซื้อหนังสือ เดี๋ยวผมให้ keyword กันก่อนละกัน keyword มีสองคำคำแรกคือคำว่าฮน ที่แปลว่าหนังสือเพราะว่าเราไม่ได้พูดเรายังไม่ได้เคยพูดคำว่าหนังสือแล้วก็คำว่าซื้อที่ใช้คำว่าไคมัสนะครับผมจะเห็นว่ามันเป็นมันเป็นคำมันมีคำกริยาด้วยเนาะอ่ะ สำหรับใครที่อยากจะลองเขียนประโยคดูก็หยุดวิดีโอแล้วทำกันก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่พร้อมแล้วตามมา เริ่มต้นนะครับผมเราแปเราแบ่งประโยคกันก่อน ฉันซื้อหนังสือก็คือฉันบวกกับหนังสือถูกซื้อ นะครับซึ่งฉัน ก็คือวาตาชิวะใช่ไหมเป็นประธาน หนังสือถูกถูกกระทำหนังสือคือฮนถูกกระทำก็ฮนโว ส่วนการซื้อก็คือไคมัสดังนั้นเรียงประโยคง่ายๆเลยครับผมก็คือวาตาชิวะฮนโวไคมัส จบเรียบร้อยแค่นี้เอง อ่ะเหมือนไม่ยากเนาะความจริงก็เหมือนไม่ยากอะนะอ่ะไปดูประโยคต่อไปกันนะฮะประโยคต่อไปคือ คนนั้นวิ่ง <laughs> คนนั้นวิ่ง ทำไมผมพูดถึงประโยคนี้แล้วผมต้องหัวเราะด้วยผมนึกถึงคนคนหนึ่งวิ่งอะ <laughs> ความจริงผมว่าหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าผมหมายถึงใครถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนชื่อจากคนคนนั้นเป็นชื่อคนคนหนึ่งผมว่าทุกคนจะร้องอ๋ออะแต่ผมไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อะไรบางอย่างอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้ keyword กันก่อนนะครับผม keyword ของประโยคนี้ที่ยังไม่ได้เคยพูดถึงก็คือก็คือคำว่าวิ่ง คำว่าวิ่งเราจะใช้คำว่าฮาชิริมัส ฮาชิริมัสแปลว่าวิ่งนะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากจะลองเขียนประโยคก็ลองเขียนได้แต่ถ้าใครที่พร้อมแล้วตามมา คนคนนั้นวิ่ง คนคนนั้นวิ่งแปลงประโยคก็คือคนคนนั้นน่ะกำลังวิ่งคนคนนั้นคืออาโนฮิโตะ เติมความเป็นประธานก็คืออาโนฮิโตะวะ วิ่งฮาชิริมัสก็เอามาต่อกัน อาโนฮิโตะวะฮาชิริมัสจบเรียบร้อยแค่นี้แหละบ๊ายบาย <laughs> อย่างเร็วนะฮะอ่ะ คำนี้ผมให้มาเป็นประโยคแล้วให้เพื่อนๆลองแปลดูนะครับประโยคที่สาม คาโนโจวะคาเรโวมิมัส อ่ะคำนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เรายังไม่เคยพูดถึงก็คือคำว่ามิมัสแปลว่าการมองนะฮะหรือแปลว่าดูก็ได้ อ่ะ ใครที่อยากลองแปลลองแปลดูได้นะครับผมแต่ถ้าใครจะพร้อมแล้วตามมาเลย ประโยคนี้ก็คาโนโจคาโนโจแปลว่าผู้ทำใช่ไหมคาโนโจก็คือเธอ เธอเป็นคนทำคาเระก็คือเป็นเขาเขาผู้ชาย แต่ประเด็นคือผู้หญิงทำอะไรกับผู้ชายล่ะ มิมัสมิมัสแปลว่ามองหรือดูก็คือ เธออะกำลังมองเขาอยู่ จบเรียบร้อยแปลเสร็จแล้วบ๊ายบาย ประโยคสุดท้ายครับ วันนี้อยู่กันยาวกันนะเนี่ย อ่าประโยคสุดท้ายคาโนโจทาชิวะกิวนิวโวโนมิมัส อ่า คำนี้ผมให้ keyword สองคำ คือคำว่ากิวนิวแปลว่านม กับโนมิมัสแปลว่าดื่ม โอ้โหแปลแค่นี้แทบจะแทบจะมองคำตอบออกแล้วอะ คาโนโจทาชิก็คือพวกเธอ อ่า กิวนิวก็คือนมใช่ไหมนมถูกนมถูกอะไรอะถูกดื่มใช่ไหมโนมิมัสดังนั้นประโยคนี้ง่ายๆเลยก็คือคาโนโจทาชิวะ อาคาโนโจทาชิวะกิวนิวโวโนมิมัสแปลว่าพวกเธอดื่มนมกันอยู่นั่นเองนะผมหมดเรียบร้อยวันนี้โอ้โหเร็วมาก เร็วตรงไหนเนี่ยยี่สิบนาทีวันนี้ถือว่าคลิปยาวที่สุดในกลุ่ม อาหารศัพท์ญี่ปุ่นแล้วนะเนี่ยยาวจริงๆ เดี๋ยวตอนหน้าต้องลดเนื้อหาลงแล้วแหละ ดังนั้นตอนหน้าผมจะเอาโรมันจิออก เพราะว่าเราอยู่กันมาเกือบสิบตอนและเพื่อนๆน่าจะต้องรู้จักตัวอักษรคันตัวอักษรฮิรางานะมากขึ้น จะได้แบบอ่านง่ายขึ้นไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษบ่อยแล้วนะ เพราะว่าเวลาเราไปประเทศญี่ปุ่นมันไม่ได้ว่าแบบจะมีตัวอักษรโรมันจิขึ้นมาบ่อยไงนะนะเราควรจะอ่านออกบ้างนะครับผม แล้วก็เนื้อหาที่เราจะพูดถึงข้างหน้าคือการทักทายนั่นเอง เรื่องเดียวเลย โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้เนื้อหาการนำเสนอนี้ครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้เพื่อนๆได้ไปดาวน์โหลดกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในคลิปอยู่นี้ครับสามารถกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ช่องเจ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 ที่เราลด Ichiki Aseru ในการทำคลิปถัดๆไปกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและผมขอกล่าวคำว่าไซโยนาระ